สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ช่องชลบุรีเกมมิ่งกันอีกเช่นเคย และหลังจากที่เราได้สร้างประตูไปนะฮะ วันนี้เราจะไปหาทองกันนะฮะ เราจะพาทุกคนเราจะไปหาทองกันนะทุกคน เพราะว่าเราต้องมีชุดเกราะนะฮะ แล้ววันนี้เราได้เปลี่ยน texture pack เรียบร้อยแล้วนะฮะ อยากให้เสียงน้ำเป็นเหมือนเดิมจัง อยากให้เสียงน้ำเป็นเหมือนเดิมมากเลย อืม โอเค เห็นได้ว่าเรายังเป็นชุดเกราะหนังอยู่เลยนะ เราต้องการชุดเกราะทองนะเพื่อไปเนเธอร์ เพราะว่าเผื่อเราเจอ biome อันนี้ไง biome อะไรวะ เอ Crimson Forest นะฮะ ไม่มีถ่านเลย ต้องใช้ charcoal นะฮะ charcoal ต้องเอาตัวคาไปด้วยนะเผื่อ เผื่อว่าไม่มี เผื่อว่าไม่ได้เกิดไบโอมแบบที่เป็นไม้ด้วย มีอย่างละหกนะ อย่างละหก อันนี้มา โอเค นี่มา งึบ อันนี้คืบมา ปลูกแล้วปลูกเอาไว้นะ เราไปดูดีกว่านะว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง เราเจอลามะแล้วนะฮะ โอ้โห เยอะนะเนี่ย มีอะไรทำละ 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 อุ้ย ไม่โดนหวาย ไม่โดนหวาย ไม่โดน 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 เออ ไม่โดน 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 เออ โดน ถุยอะไรใส่วัวกู ถุยใส่วัวกูเหรอ นี่ตายแม่งตาย กูจะเอาเชือก กูจะเอาเชือก อยู่ในนั้น อยู่ในนั้นไปนะ โชคดี โอเค เดี๋ยว pickaxe เหล็กเราไปไหนแล้ววะ อย่าบอกนะว่าพังอะ ใช่ป่ะพังใช่ป่ะ เออพัง เออ เรามีทองแค่สองก้อนนะฮะตอนนี้ ทองดิบอะทองดิบสองก้อน อืม ยังไม่ได้เผาไก่นี่ว่ะ เออเดี๋ยวเผาเนื้อวัวด้วย เงบเงบ เดี๋ยวเราเผาเนื้อวัวด้วยว่ะ หลังจากที่เราจะไปเผาเอ่อ จะไปทำ charcoal นะ อยากรู้จริงๆ คนที่เข้ามาดูเนี่ยตั้งสามร้อยกว่าคน อุตส่าห์แปะลิงก์อะไรวะ Q and A ไว้แล้ว อ้าวเย็ดมากฝนตก Thunderstorm ป่ะวะ โอเคไหม ร้อยวันพันปีฝนไม่ตกมาตกเลยตอนนี้วะเนี่ย เอาแค่ เอามาสาม อันนี้เก็บเอาไว้ เราใช้แค่สอง ใช้นี่เผาด้วยเหรอ อืม โตแล้วเนี่ย โอเค ตัดเลย เออ ตอนนี้ ตอนนี้มีคำถามเข้ามาแค่สองคำถามเองนะทุกคน ฝากด้วยนะครับ ส่ง สามารถส่งคำถาม Q and A นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับ กระตุกนะ เราจะพยายาม นะฮะ Q and A และร้อยคำถามไหม เอ่อ ถ้าจะทำ Q and A อีกหนึ่งพัน ไม่เพราะตอนแรกอะเราจะทำ เอ่อ Q and A อะเราจะทำแบบอันเนี้ยหนึ่งร้อยคำถามใช่ไหม แล้วต่อไปอะหนึ่งพันคำถามแต่ไม่ดีกว่า Q and A ละ ร้อยคำถามดีกว่า Q and A ร้อยคำถามดีกว่าทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นการลำบากผมเกินไป เออ กูว่าไม่สร้างสะพานดีๆเนาะ อืม ปลูกต้นอันนี้เยอะๆนะ อ่า ตรงนี้ อ่า โอเค ตรงนี้ สร้างสะพานตรงนี้ไหม สะพานละสอง เอ่อ สะพานสองบล็อกไปเลย ไม่ได้ไปเนเธอร์หรอกวันเนี้ย ไม่ได้ขุดทองหรอก <laughs> เชื่อดิ เดี๋ยวก็วุ่น วุ่นนู่นยุ่งนี่ เฮ้ย โตเร็วจังวะ ผมรู้ว่าเบลเรามันทำอย่างนี้นะแต่ผมไม่ถนัดเลย เพราะฉะนั้นมันจะทำแบบนี้แล้วกัน ไม่ ไม่ใช่มึงค่ะ เออ แป๊บเดียวเองใกล้ถึงแล้วนะ ถึงแล้ว โอเค โห รังผึ้ง ชิบ ชิบหายแล้วรังผึ้ง โอ้แล้วมันมาขึ้นอะไรตรงนี้นะเนี่ย ต้นไม้ ต้น ชิบหายแล้ว มาตัดไม้ซื่อๆ มาตัดไม้เฉยๆ ไม่เห็น ไม่เห็นวาย ลงมาไม่ได้ กูจะตายนะ จะมืดเลยเหรอเร็วจังวะ ก็ต้นไม้เจอกันแซ่ นี่นะลุงรามทัน ในตรงนี้มีดอกทิวลิปอยู่ฮะ อ๋อ มัน อ๋อ ต้นไม้มันบังอยู่ไง มันเลยออกไม่ได้ ผมตัดไปปุ๊บว่าทำไมมันมีเสียงผึ้ง ไปละ ไป นอน นอนครับพี่นอน นอน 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 พี่นอน พี่นอน นอน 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 เดี๋ยว อ๋อ โอเค ปิด ปิดอยู่ ปิดอยู่ ไม่ได้หาทองหรอกวันนี้ โอเค แล้วก็ เอ่อ เหล็ก ต้องการแค่ แปดก้อน กูว่ากูติดลิขสิทธิ์อีกแน่เลย คลิปที่แล้วกูก็โดนลิขสิทธิ์ยัดมากอยากฟังเพลงเฉยๆ สงสัยต้องเบาเพลงวะ ไปไปเผาของกินมั้งนะ ไม่หมายถึงเผาเผาเอาไปกินอ่ะเออเก็บไว้กินอ่ะ ไม่ได้เผาของไง <laughs> เออดีดีดีกันไว้กันไว้กันไว้กันโอ้นั่นมันโอ้ซอมบี้ โอ้โหจมน้ำไปโง่ <laughs> เราฆ่าแมงมุมก่อนเราจะเอาไปสร้างแบนเดลนะ นี่เลย นี่ โอ้โหมันดำน้ำลงมากัดอีกโคตรน่ากลัว ที่นี่ออสเตรเลียนะฮะ จะเห็นได้ว่ามันดำน้ำลงมากัดเรานะฮะที่นี่ออสเตรเลีย นั่นเป็นจอมบี้ จอมอยากกัดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เฮียลูกซอมบี้ชิบะ ลูกซอมบี้ขี่ซอมบี้อุ้ยซอมบี้กู ตายครั้งนี้ตายต้องตีลูกซอมบี้กันอะ ต้องตีลูกซอมบี้กัน มันอยู่บนหัวไม่เป็นไรเนาะ มันอยู่บนหัว เฮ้ย เฮียลูกซอมบี้ตายเชี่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 ย ตีตีตี โอ้โหโอ้โหโอ้โหเชียขวานพังพอดี นี่แหละเดี๋ยวเราใช้ขวานเหล็กไปเลย ตอนนี้เราก้าวหน้าเข้าสู่ยุคเหล็กแล้วนะฮะ ขาดเงินเออปิ้ง ลูกซอมบี้อ่ะนะทุกคน โคตรน่ากลัวเลย เดี๋ยวขอ โอ้กระตุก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  เดี๋ยวอ๋อนึกว่าน้ำแข็งขอโทษ นี่อู้สามสองอัน ไปเลี้ยงไก่ได้แล้ว แล้วก็มาหมักปุ๋ย เรียบร้อย เราจำได้อ่าเนี่ยข้าวเดี๋ยวเราเอาข้าวไป เลี้ยงวัวเลย เพราะเราจำได้ว่าเราไอ้นี่วัวไปเราเออเราต้องฆ่าวัวตัวหนึ่ง เออวัวเราต้องฆ่าวัวตัวหนึ่ง มึงไม่เกี่ยว ไป เยี่ยมเดี๋ยว นี่วัวกูดรอปอันนี้เหรอ ต้องฆ่าอีกตัวหนึ่ง เออเดี๋ยวให้มันผสมพันธุ์กับแม่พันธุ์มันเอาเองแล้วกัน โอเค เราจำได้ว่าเรามี หนังอยู่นะ เราจำได้ว่าเรามีหนังอยู่ ไม่มี ใช่เหรอ ไม่มี เฮ้ย ไม่มี ชิบหายแล้ว ไม่ไม่ทำทำอันเดียวไปก่อนทำอันเดียวไปก่อน ทำอันเดียวไปก่อน อ่ะ อันนี้เป็น bundle นะ วิธีใช้แล้วก็ วิธีการใช้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ คนที่ ดูนะ วิธีการใช้ก็คือ การนำเอาของอ่ะเข้าไปใส่ในนี้ อ่ะ เข้าไปปุ๊บ อ่ะ เข้า แล้วถาม เอาออกไง อย่า อย่าเอาไหนออก ผมสมมติผมเอาเนื้อหมูออก ผมกดไปที่เนื้อหมู กดที่ช่องว่างได้เลย เพราะว่าถ้ากดตรงเนี้ย อันนี้มันจะเข้าไปด้วย เอามา อ้าว ขาดอีกสีหนึ่งเหรอ ไม่เห็น เอามา เก็บสีเหี้ย แล้วก็อีกอันหนึ่ง ผมว่าคลิปนี้ยาว ผมว่าคลิปนี้ยาวแน่ เชื่อดิ เพราะไหนจะขุด ไหนจะเตรียมตัวอีก เหล็กน่าจะเผาเสร็จแล้วนะ โอเค เผาเสร็จแล้ว ต่อไปก็ ทำเอา pickaxe เหล็กกับดาบเหล็ก พร้อมกับทำโล่ด้วย ทำโล่ โอเค โล่ใช้ประมาณหก โล่ใช้กี่อันวะ โล่ใช้หกอัน โอเคเอาโล่มา สงสัยต้องเก็บของบ้างแล้ววะ ของรกตัวไปหมดเลยตอนนี้ เอาไม้ไปด้วยนะ เอาไม้ไปด้วย เอาพวกแบบบล็อกอะไรที่มันต่อได้ไปด้วย เอา cobblestone มาแล้วกัน เพราะมันไม่ค่อยแพง เก็บของแป๊บนึง ไม่ใช่มึงค่ะ เก็บของแป๊บนึง ไม่ใช่ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาอันนี้ออกมา อันนี้เข้าไป sapling อันนี้เข้าไป ดอก ลิลลี่เขาเอาเข้าไป seed เอาเข้าไป charcoal เก็บไว้เผื่อทำ torch เอ่อ อันนี้เก็บเข้าไป ไม้เก็บเข้าไป ช่างแม่งเก็บอะไรเรื่อง โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันก่อนป่ะ ก่อนแรกเราไปลงเหมืองกันก่อน สะ เอ่อ ไอเจ้า bundle นี้นะ สามารถเก็บได้ เอ่อ ประมาณ เอ่อ หกสิบ ก็หกสิบสี่อัน เท่า เท่า หกสิบสี่อันนะ เอาไว้นี่ เออ โอเค ได้ละ เอาของมาไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็เอานี้ โอเค วาง เรียบร้อย โอเค ไป ลงเหมือง เราต้องบุกเนเธอร์ให้ได้ ถึงคลิปนี้จะจบนะ โอเคไป เราพิกัดหาทองก็อยู่พิกัดเกือบพิกัดเดียวกับการกับที่หาเพชรนะฮะ พิกัดเอ่อเดียวกันนะ แต่ไม่แน่ใจผมไม่ใช่คนแบบหาของเก่งขนาดนั้นนะทุกคน อันนี้หิน deepslate นะเราหินทับนะฮะ <coughs> บีหมดแล้ว หินทับไง ก็รู้ว่ามุกแม่งแปลกกูก็ยังจะเล่น <laughs> โอเค เราเข้าสู่ฐานทัพของเราแล้วนะ เรามี โอเค โอเค เอาไม้อยู่ โอเค มาปลอดภัย น้องทำทอดอยู่แล้วนะ เออ โอเค โอ้ นี่ bedrock นะสามปีขุด bedrock นะฮะ สามปีขุดเสร็จ เนี่ยตรงนี้ bedrock เต็มเลยทุกคน เออ สงสัยต้องไอ้นี่หน่อย โอเค ใช่ แสดงว่าที่ขุดพัง ผมจำไม่ได้เลย เหล็ก เนี่ยนะ ที่นี่เนี่ยนะ เอ่อ ซีเรียส สภาพกู สัตว์ สภาพ เหล็กตรงนี้ โอเค ไปขุดต่อ ไปขุดต่อ เย่หินทับไปกันทุกคน I need เอ่อ go น้อยนี่น้อย I need go I need go you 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 understand บอพิกัดหาทองผมจำไม่ได้ แต่ผมหาทองได้แค่นั้นแหละ ต้องการทองไม่ได้ต้องการมึงเอาละถ้าถ้าถ้าวันนี้กูไม่ได้ทองกูไม่จบอะบอกไว้ก่อน ตอนนี้ไม่ได้ไปเนเธอร์ไม่จบอะขอแค่สองก้อน ขอแค่สองก้อนอะ จะไม่เจอจริงดิ คุณเลสโตนไปช่วยชีวิตก็ได้ เออคุณผู้รู้ครับสามารถเอ่อบอกมาได้นะครับว่าพิกัดหาทองอยู่อยู่ไหน ทับอีกแล้วเหรอ นี่กูจะบี้ตายหานะ นี่กูจะแบนตายหานะ เจอหินทับอีกอะ กูขุดเลยได้เมื่อกี้ อ๋อจริงด้วย เอาจริงดิช็อตจะหมดแล้วนะ โอเคพอ ตรงนี้แหละ แป๊บนึงเอาอันนี้ออกไป กาเวล ขุดมาเหนือกู แล้วกูก็ไม่ได้โชเวลมาช่างแม่ง อย่าบอกนะมันพิกัดเดียวกับเหล็กอะ เดี๋ยวจะขอตัดไปตอนที่เราเจอทองแล้วแล้วกันนะ เอ่อ เดี๋ยว เราเราว่าเราต้องการทองใช่ไหมทุกคน อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย เราต้องการทองไม่ใช่เหรอทุกคน ต่อไปนะ ตัดต่อไป เราควรขุดไปชดชีวิตไหม เออ เดี๋ยวกูไปปล้นทองในนั้นก็ได้ เออ นี่กูฆ่าไม่ฆ่าของไม่ตกอยู่แล้วนี่ เออ ไป ต่อไปเรื่อยๆเพื่อน โอเคเรียบร้อยแล้ว จริงๆต้องการแค่อันเดียว แต่ ไม่เป็นไร นะ ลืม โอเค ไปหาปล้นในนั้นก็ได้วะ ไป โอเค ตัดไปตอนขึ้นถึงเลยแล้วกัน อยากหาอะไรคุยเฉยๆ คือ เออ ผมอยากให้ทุกคนส่งคำถามมาให้ผมหน่อย คันไม้คันปากกันเนี่ย คันไม้คันปากตอบคำถามมาเนี่ย โอเค เรากำลังจะขึ้นไปใกล้ถึงแล้วนะ โอ้หิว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 นะ โอ้โห ของเต็มตัวเลย นี่มากิน โอ้ย มืดปะวะ มืดไอ้เหี้ย ใช่มืด อ๋อใกล้สว่างแล้ว ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาของในนั้นกัน หาของในเนเธอร์นั่นแหละ ไปพอแล้วทุกคนไป โอ้โหอะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย โอ้โห shovel เหรอ เอามาเอา shovel มาอยากได้ shovel เลยพอดี ไป โอ้โหเสียง skeleton ถ้าวันนี้ไม่ต้องไม่ได้รองเท้าทองหรือว่าอะไรทองนะไม่เยอะไม่ไม่ยอมเลิกจริงด้วยวันเนี้ย ตีแรงกันเนี่ยมึงเนี่ยเออตีตายก็ได้ก็ดี อยากกินข้าวนะเว้ยแต่มันจะมันนี่เนี่ยมัน ต้องสร้างเราต้องสร้างฐานทัพด้วยนะ ฐานทัพเราต้องแข็งแรงนะ เรียบร้อยนะ เข้าไปแล้วนะ อืม <gasps> โอ้ยโชคดีอยู่โชคดีอยู่ โอเคไม่เจอ เอ่อพวกพิกลินนะเรามาขุดทองกันดีกว่า ไม่รู้พวกนี้จะตีหรือเปล่า มาขุดอันนั้น โอเคพวกนี้ไม่ตีนะ โอเคพวกนี้พวกนี้พวกนี้มีความเป็นมิตรอยู่นะ นี่ขุดควานเนี่ยขุดควานเนี่ยเออควาน ควานเราไปทำอะไรได้เนาะ ของเต็มอีอีโดครับ อ๋อ เชือกทิ้ง จริงไหม โอ้กลัวจังเลยอ่ะกลัวตีโดนนะดิ กลัวไปโดนมันนะดิ แล้วก็มาสักใกล้เลยนะ ประเด็นอะ โหเสียงคือแบบ นึกว่าเสียงหูดรถไฟ เนี่ยนึกว่าเสียงหูดรถไฟเนี่ย โอเคพัง ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตอนนี้เราก็ได้ของทองเรียบร้อยนะ โอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ โอ้โหสองตัวเนี่ย ประตูเดียวก็พอ เงบเงบเงบ อ๋อมันคงไม่นี่แล้วกันนะ แต่ไบโอมนี้ดีอย่างหนึ่งคือมันไม่มีแก๊สเลย ไม่เจอแก๊สสักตัวหนึ่งหรือว่าเราโชคดีกันไป คนดูแบบโชคดีกับผีซีแค่ขนาดทองยังหาไม่เจอเลย ผมที่ผมใช้เป็น deepslate นะเพราะมันค่อนข้างแข็งแรงนะทุกคน ปิดตรงนี้ไปด้วย เพราะเราสามารถขึ้นตรงนี้ได้ เอออ๋อขึ้น ตาย โอเคตายรอบนึงนะทุกคน โอเคมาเราได้ของทองเรียบร้อยแล้ว แต่ฟักค้างเดี๋ยวโอเค เอา เอาเหี้ยเอา เอาวางก็ได้นี่เอาเกิดอะไรขึ้นวะ เอาเหี้ยเอาเอา โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย เย่